ปลาโป่งไหมลูกน้ำมาต่อมา
1 2 2 3 4 6 กิจกรรมด้านในนะครับน่าแวะมาก่อนได้เลยนะครับ
กับพี่พี่มาสคอตพี่มาสคอต 26แล้วก็
พี่น้องน้อยด้านหน้าด้วยว่าของเราได้เลยนะครับ
รักเธอมันใจรู้ ขอมือขวาหน่อย ของเรา
นี่นะครับ ได้นำเค้กนะครับ
นี่นะคะโอ้โหเรียกว่า ไล่ไปทางไหนนะคะให้ไปทางไหนไปหมดเลยนะคะ
มังกรตัวเตี้ยๆนะ
เอาและได้รางวัลแล้วค่ะท่านปลัดจังหวัด ต้องมีต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์
ไม่มีเสียงตีกลองนะคะแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะ ให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันและที่สำคัญนะคะ เป็นปีแรกนะคะที่ท่านผู้ว่า ให้จัดขึ้นนะคะ กิจกรรมนี้คาดว่าน่าจะมีต่อไปทุกๆ ปี
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะได้รับการตอบรับนะคะ แล้วก็ได้รับความสนใจนะคะ
ที่มาร่วมกิจกรรมที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับ เด็กและเยาวชน
มอบรางวัลแล้วนะคะ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญผู้การปกครองจังหวัดทุกท่านนะครับ มาถ่ายรูป